ครับก็สวัสดีครับวันนี้ วันที่ 22 นะครับ 22 กันยายน 2566 นะครับ วันนี้จะพาเข้าไปดูแปลงของท่านนายกอนุไทยนะครับเยี่ยมสำโรง นายกสมาคมอ้อยนะครับ วังน้ำเย็นนะครับโรงงานน้ำตาลและอ้อยตะวันออกจังหวัดสระแก้วนะครับ อ้อยแปลงนี้นะครับ ผมเคยลงไปครั้งหนึ่งแล้ว ที่ใช้กรดซิลิกอนในการฉีดไปเนี่ยนะครับ ตอนนั้นอายุเดือนครึ่งนะครับ จะคุมร่องแล้วนะครับ ก็ถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นก็น่าจะวันที่ตอนนั้นอายุเดือนครึ่งครับนับแต่ว่าปลูกประมาณเดือนมิถุนา มาถึงวันนี้นะครับ อายุก็2 เดือนนะครับ2 เดือนครึ่งเหมือนกัน ประมาณเดี๋ยว ผมก็เปิดกระชั้นชิดนะครับ ไม่ได้นับวันที่มา แต่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ5 <coughs> ก็น่าจะไม่เกิน2 เดือนครึ่งเลยนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะวิ่งไปดูแปลงนะครับ ก็บรรยากาศนะครับมัน <laughs> ฟ้าครึ้มนะครับ ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่2แปลงนะ ที่ฉีดนะครับ อายุมีปลูกเดือนเมษา นะครับกับปลูกเดือนมิถุนาเนี่ยแปลงนี้นะครับ ด้านขวามือนี่นะ อันนี้เดี๋ยวเดือนเมษานะ ผมก็ลงคลิปทั้ง2คลิปไปด้วยกันนะครับ แต่เวลาเราจะดูอ้อยให้สวยนี่แหละครับ เราจะไปดูที่หัวร่องเนาะ ว่าสภาพเป็นยังไงนะครับ แต่ไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ ก็อยากจะ พาไปดูแปลงอ้อยที่ปลูกในเดือนมิถุนายนนะครับ ช่วงปลายเดือนด้วยแหละช่วงนั้นหาพันธุ์อ้อยกันยากมากนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ระหว่างทาง <coughs> นี่เมื่อกี้เราผ่านแปลง อ้อยที่อายุ ถ้าว่าแปลงนั้น2 เดือนนะครับ มิถุนาจะห่างกัน2 เดือนแปลงนี้ก็5 เดือนนะครับจะ6 เดือนแล้วนะครับ60 ไร่นะแปลงนี้ด้านข้างนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามุ่งไปดูแปลงนู้นก่อน โอเคครับ สวนกันนะครับมอไซค์ บรรยากาศช่วงนี้นะครับฝนก็ตกดีมากนะครับแต่สิ่งที่ ช่วงแสงน้อยนะครับมันก็จะเป็นผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันต่อที่ ถึงแปลงแล้วค่อยว่ากันนะครับเนาะ ขับรถอันตราย ครับผม ครับก็สวัสดีครับมาถึงแปลงแล้วนะครับ อายุ2 เดือนครึ่งนะครับ แปลงอ้อยของท่านนายกอนุไทยนะครับเนาะ มาถึงแล้วก็ดูเลยนะครับ ก็จะมีน้ำท่วมนะฮะ แต่ยังอ้อยแปลงนี้เนี่ยอายุ2 เดือนนะครับปลูกเมื่อประมาณช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยแหละครับ แปลงเดิมนะครับ ดูนะครับ ในกล้องผมเนี่ยก็จะมีวันที่นะครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าแปลงเนี่ยมันจะมีอยู่2แปลงนะพื้นที่ตรงนี้5ไร่ จะปลูกตรงนี้นะครับ ดูหน่อยนะอยู่2ฝั่งถนนนะครับเนี่ยหันกลับไปฝั่งนู้นก็จะเป็นรถผมนะ ฝั่งแปลงทาง <coughs> ด้านตรงข้ามกับต้นมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นอ้อยแปลงนี้นะครับนี่อ้อยข้ามแล้งของจริงเลยปลูกประมาณเดือนธันวานะครับเนี่ยตอนนี้ไม่ได้ฉีดนะครับ มาฉีดตอนอายุประมาณ4เดือน แต่แปลงนี้นะครับปลูกมิถุนายนนะครับ ตอนเป็นเล็กๆฉีดตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ อย่างถ้าคลิปอันที่แล้วเนี่ยที่ผมมาฉีดผมบอกว่าเดี๋ยวมายืนอยู่ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นยอดข้างหน้านู้นครับ วันนี้เป็นจริงแล้วครับ อ้อยที่มีอายุต่างกันถึง 4-5 เดือนนะครับ แต่โตไวกว่านะครับ ก็ด้วยที่ฉีดซิลิคอนนะครับ โดยถ้าก็ฉีดใช้ปุ๋ยใช้อะไรปกติเหมือนเดิมตามหลักวิชาการเลยนะครับแต่เพิ่มเติมก็คือ ฉีดกรดซิลิกอนตากระทิงเขียวเนาะ ผมบอกไว้ว่าเดี๋ยว จะทันกันนะครับ วันนี้ก็วันที่20วันนี้วันที่23นะครับก็เนี่ยอ้อยอายุ2เดือนแล้วนะครับ ดูนะครับดู ก็ฟ้าฝนก็นะครับ ตกดีก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับคือตกเยอะเกินไปครับช่วงนี้ ทำให้ สิ่งที่ ปัจจัยหนึ่งที่หายไปคือแสงแดดนะครับ พืชเนี่ยก็เหมือนคนนะครับ ต้องการเหมือนกันนะ ดินน้ำลมไฟนะครับตอนนี้ขาดไฟ คนก็ต้องมีให้ครบนะครับ นี่ครับดูแปลงนี้นะครับนะเดี๋ยวด้านหลังผมเนี่ย อายุ แปลงนี้ก็ถ้านับมาถึงวันนี้ก็6เดือน7เดือน6เดือนฮะ ขนาดลำนะครับขอนแก่นนะครับเนี่ย ก็ ฝนก็รุนแรงนะฮะ หลายคนนะครับก็ โอ้โหฟ้าโหดได้ หลายคนก็อยากเห็นขวดซิลิคอนนะครับว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งไปเดินมาที่รถก่อนครับ ก็อยากให้ดูนะครับบรรยากาศเนาะสองแปลงนี้ติดกัน6เดือน กับ2เดือนครึ่ง6เดือนครึ่งกับ2เดือนครึ่ง อันนี้ปลูกเสร็จฉีดเลยนะครับ เดี๋ยว เราจะมาตามดูเรื่อยๆนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ มาตามดูเรื่อยๆแล้วก็ เสียดายขาดแสงไปหน่อยนะครับคิดว่า เข้ามาน่าจะสภาพดีกว่านี้แต่นี่ก็ถือว่าพอใจแล้วแหละครับ ครับก็นี่เลยนะครับ กระทิงเขียวซิลิคอนเนี่ยนะครับขวดแบบนี้นะครับ อันนี้ขวดละ1 ลิตรครับผม ขนาดบรรจุ1 ลิตรนะครับ ใช้กับอ้อยเนี่ยก็ฉีดได้10 ไร่นะครับได้ นะครับ ต้องการน้อยแต่ขาดไม่ได้ครับกรดซิลิกอนนะครับ แล้วถามว่าในขวดเนี่ย ไอ้320 บาทต่อลิตรเนี่ย ถ้าซื้อขนาดลังก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับในขวดนี้นะครับมันก็จะมีนี่ครับหนึ่ง Active Silicon เนี่ยนะครับ 9.3% เนาะแล้วก็โพแทสเซียมไอออนเนี่ยนะครับ 5.7% นะครับ ขนาดบรรจุ1 ลิตรนะครับ นี่แหละครับกรดซิลิคอน ตากระทิงเขียวนี่นะครับ ที่อ้อยแปลงนี้ใช้นะครับ โอเคนะครับ แปลงจริงใช้จริงนะครับอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับผม คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับโอ้ฟ้าแรงเหลือเกิน ขอบคุณครับสวัสดีครับผม